สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนค่ะ วันนี้ฟ้ามีห้องสวยของคอนโด episode พหลโยธินสะพานใหม่มาฝากทุกท่านกันค่ะ 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำค่ะ ครัวแยกค่ะ กั้นสัดส่วนอย่างดีนะคะ เครื่องใช้ไฟฟ้าและเฟอร์นิเจอร์ครบจัดเต็มเลยค่ะ เดี๋ยวพาชมห้องเลยนะคะภายในห้องมีอะไรให้บ้างนะคะ เริ่มต้นจากพื้นที่นั่งเล่นกันก่อนเลยนะคะ มีโซฟาให้เรียบร้อยค่ะนั่งโซฟาดูทีวีตรงนี้ได้เลยค่ะ ฝั่งตรงข้ามนะคะทีวีชั้นวางทีวีมีแอร์ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็เป็นในส่วนของชุดโต๊ะเก้าอี้มีให้เรียบร้อยนะคะ ถัดมานะคะ มุมนี้นะคะเป็นมุมที่กว้างมากเราสามารถวางโต๊ะทำงานตรงนี้ได้เลยนะ หรือใครมีโต๊ะกระจกเครื่องแป้งนำมาวางได้เลยนะ มีในส่วนของตัวที่เสียบปลั๊กให้ตรงนี้ได้ด้วยนะ แล้วก็ถัดมาเป็นห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำมีในส่วนของโถสุขภัณฑ์อ่างล้างหน้ากระจกบานใหญ่มาก เราในห้องน้ำก็มีให้นะคะ ฉากกั้นกันน้ำกระเด็น แล้วก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วยค่ะ ถัดมาเป็นห้องนอนค่ะ ได้ห้องนอนประตูปิดมิดชิดแบบนี้เลยนะคะ ภายในบริเวณห้องนอนกว้างค่ะ มีฐานเตียงขนาด 5 ฟุตให้พร้อมลิ้นชักนะคะ ไว้ใส่ของใต้เตียงได้ด้วยนะคะ แล้วก็มีในส่วนของเตียงนะคะ พร้อมที่นอนฟูกนอนขนาด 5 ฟุตให้เรียบร้อยค่ะ ผ้าม่านสวยมาก มีผ้าม่านให้ 2 ชั้นนะคะ แล้วก็แอร์อยู่มุมนี้ค่ะ ถัดมาเป็นในส่วนของตู้เสื้อผ้าค่ะ ตู้เสื้อผ้าอยู่ตรงนี้นะคะ ตู้เสื้อผ้าก็คือใหญ่มากค่ะ สูงมากความสูงแบบตั้งแต่พื้นถึงเพดานเลยค่ะ ถัดมาเดี๋ยวพาไปดูในส่วนของพื้นที่ที่เป็นครัวนะคะ ห้องนี้ก็จะได้ในส่วนของตัวครัวที่เป็นครัวแยกนะคะ มีบานสไลด์เลื่อนเปิดปิดได้เวลาเราทำอาหารนะคะ ช่วยลดกลิ่นเข้ามาภายในห้องได้ค่ะ มีในส่วนของตู้เย็นให้เรียบร้อยค่ะ เคาน์เตอร์ครัวนะคะ มาพร้อมกับเตาไฟฟ้าค่ะ แล้วก็ที่ดูดควันค่ะ แล้วก็อ่างล้างจานค่ะ แล้วก็ในส่วนของไมโครเวฟก็มีให้นะคะ แล้วก็ชั้นวางชั้นเก็บของต่างๆ built-in นะคะ แล้วก็นะคะในส่วนของพื้นที่ที่เป็นระเบียงมีบานสไลด์เลื่อนเปิดปิดได้แบบนี้ด้วย พิเศษมากๆเลยสำหรับห้องนี้มีในส่วนของเครื่องซักผ้านะคะ ฝาบนให้เรียบร้อยเลยซักผ้าภายในห้องได้เลยค่ะ ห้องนี้บรรยากาศดีค่ะวิวดีค่ะอยู่ชั้นสูงนะคะคอนโด episode นะคะห้องนี้นะคะ เป็นคอนโดที่เข้าออกง่ายอยู่ติดถนนใหญ่ถนนเทพรักษ์หรือท่านเรียกว่าเส้นบิ๊กซีตัดใหม่เพราะใกล้ในส่วนของห้างบิ๊กซีสะพานใหม่ค่ะ แล้วก็ใกล้ในส่วนของ BTS สถานีสายหยุดส่วนต่อขยายหมอชิตสะพานใหม่คูคตด้วยนะคะ ใครที่สนใจเช่าห้องนี้รีบทักมาสอบถามได้เลยนะคะ วันนี้ฝากกดติดตามไปด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปใหม่ๆค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ